นะครับ วันนี้เราก็จะมา เล่าถึงเรื่องรถเบนซ์นะครับว่า Mercedes-Benz มี ตัวไหนที่แนะนำบ้างนะครับ มาทีนี้ผมจะมาเล่าแล้วว่าตัวโมเดลของรถรุ่นนี้ มีเบนซ์เนี่ยมีรุ่นที่น่าสนใจมีตัวไหนบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูโพยหน่อย อย่างแรกนะครับ ผมแบ่งให้ segment เป็นแบบนี้แล้วกัน ว่า รุ่นที่ของเบนซ์เนี่ย main หลักเนี่ยจะมีอยู่สามรุ่นนะครับ จะมี C Class จะมี E Class แล้วก็มี S Class นะครับ อันนี้เป็นสาม สามรุ่นหลักเลยที่ว่า ทุกคนต้อง รู้จักนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น C Class ตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดนะครับ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยจะเป็นตัว E Class เป็นตัวกลางนะครับ แล้วก็ตัว S เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ถ้าผมคิดง่ายๆนะครับ C นี่ก็เหมือน Compact นะครับ E ก็เหมือนตัว Elegant นะครับ S ก็ตีเราจำง่ายๆก็เหมือนเป็น ซูเปอร์แล้วกันอ่านะครับแต่จริงๆความหมายไม่ใช่ตัวนี้นะครับ อันนี้ผม สร้างหลักการในการจำง่ายๆเฉยๆนะครับ โอ้โห ตอนนี้คนตอบมาเยอะมาก ไป search หากันใน Google เลยอ่า โอเค นะครับ ส่วน โมเดลที่ย่อยเกิดขึ้นจาก C Class ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมี ซี แอล เอ ซี แอล เอส นะครับ ส่วนตัว E เนี่ย ต่อจาก E ขึ้นมาที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเขาเรียก G Class ก็จะมี จี แอล เอ จี แอล ซี จี แอล อี แล้วก็ จี แอล เอส นะครับ ต่อจาก S เนี่ยก็จะมี S Class ตัวธรรมดาที่เราคุยกันเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็น เอส แอล ก็เป็นตัว Sport เอส แอล ซี ก็จะเป็น Sport มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว V Class ซึ่งบ้านเราเนี่ยมีน้อยมาก ตัวท็อปที่สุด ออปชันที่สูงที่สุดของ Benz เราเรียกว่า เอ เอ็ม จี จี ที นะครับ ซึ่งในเมืองไทยผมว่ามีนับคันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของประวัตินะครับ ส่วนสเปค สเปคนะครับ ผมต้องบอกว่า รุ่นของ Benz เนี่ยจะมีสเปคอยู่หลายแบบนะครับบางคนจะถามผมว่าเฮ้ยคุณปอครับทำไมคันนี้มี push start ทำไมคันนี้ไม่มี push start นะครับ ทำไมคันนี้มีหลังคาแก้วทำไมคันนี้ไม่มี ซึ่งต้องบอกว่าอย่างรถเบนซ์ที่ของผมจอดอยู่สี่คันเนี่ยรหัสออปชั่นไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่า เวลาเราสั่งผลิตรถเนี่ยครับ สมมุติผมเป็น dealer ต้องการจะซื้อรถ ผมสามารถเลือกออปชันได้นะครับว่าออปชันที่เราต้องการเนี่ย เป็นออปชันตัวไหนนะครับบางคนต้องการ Panoramic Roof นะครับบางคนไม่ต้องการ Panoramic Roof บางคนต้องการปุ่มกดสตาร์ทคือกดปุ่มมันสตาร์ทเลยบางคนไม่ต้องการ บางคนต้องการเครื่องเสียงตัว Harman Kardon บางคนบอกเอ้ยไม่เอานะครับบางคนบอกว่าเบาะเนี่ยมีเป็น Memory Package กดสามปุ่ม Record ได้บางคนบอกเอ้ยฉันไม่จำเป็นทีนี้มันขึ้นอยู่กับตัว dealer นะครับที่สั่งรถคันนั้นเข้ามาเนี่ย ว่ามีความจำเป็นขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบรถเบนซ์นะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ บางทีคุณต้องเช็คก่อนว่ารถที่คุณซื้อเนี่ย มันเป็นออปชั่นตัวไหน บางคนดูที่ราคาอย่างเดียวเฮ้ยคันนี้ราคาฉันดูในเว็บตลาดรถดูในวันทูคามาราคาถูกจริงๆคุณไม่รู้ว่าคันที่คุณซื้อเนี่ย Panoramic Roof ไม่มี เบาะ Memory Package ไม่มีเครื่องเสียงไม่ใช่ Harman Kardon ชุดแต่งไม่ เอ เอ็ม จี ที่ผมพูดเนี่ยผิดกันบางทีสี่ห้าแสนนะครับหรือ บางคันเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับอย่างผมยกตัวอย่าง Benz E-Class ปี สองพันสิบ สิบเอ็ด เนี่ยมาเปลี่ยนช่วงปี สิบสอง สิบสาม เนี่ย เขาจะเรียกว่า E-Class รุ่นห้าเกียร์กับเจ็ดเกียร์ คือเกียร์ที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันจะมีสองรุ่นรุ่นหนึ่งเปลี่ยนได้ห้าครั้งอีกรุ่นหนึ่งเปลี่ยนได้เจ็ดครั้งเขาเรียกเจ็ด speed กับห้า speed นะครับ แต่วิธีการดูก็ดูง่ายๆนะครับบิดกุญแจมา ถ้าเป็นตัวห้า speed เนี่ยจอจะเป็นจอกึ่งกึ่งขาวดำจะเป็นจอสีฟ้า แต่ถ้าเป็นตัวเจ็ดเกียร์เนี่ยจะเป็นจอสีเลยนะครับซึ่งราคาผิดกันตรงนี้หลายแสนผมบอกว่าหลายแสนนะครับขับก็คนละเรื่อง เพราะฉะนั้น ดูรถห้ามดูที่ รูปลักษณ์อย่างเดียวนะครับต้องศึกษาเข้าไปที่ออปชันด้วยว่า รุ่นแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไง นะครับอันนี้เรื่องเรื่องของสเปคโมเดลนะครับ อันนี้ผมขอย้ำเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมเห็นคนผิดพลาดกันมาเยอะนะครับว่า เฮ้ย ซื้อปุ๊บหน้าตาเหมือนกันแต่มารู้ตัวอีกทีหนึ่งอ้าวไม่ใช่รถเรา low option นะครับรถเราเป็นเกียร์ตัวเก่า โอเคทีนี้ผมจะมาเล่าถึงจุดเด่นดีกว่านะครับ จุดเด่นของ Mercedes-Benz เนี่ยที่ผมสัมผัสเลยนะครับคือ รถรุ่นนี้ จะเป็นรถที่ รอบต้นเนี่ยค่อนข้างมาช้านะครับ แล้วก็จะมารอบกลางถึงรอบปลายนะครับ โอ้โหหัวใจเยอะมาก พอมาถึงรอบปลายเนี่ยสิ่งที่คุณจะสัมผัสได้อย่างแรกเลยคือว่า คุณจะไม่ได้รู้สึกแบบกระตุกไปกระตุกมาเพราะช่วงต้นเนี่ยรอบเขาจะขึ้นช้า รถบางบางรุ่นเนี่ยจะขึ้นปึ๊ด ปึ๊ดอย่างเงี้ยจะทำให้รถคุณขับเนี่ยเขาเรียกว่ามีอาการส่ายหัวนะครับนั่งไม่สบายนะครับ มาทีนี้ผมก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของรอบนะครับ ถ้าเป็นตัวรอบของเบนซ์เนี่ยจะเป็นรอบที่มาช้านะครับแต่เวลามาช้าเนี่ยทำให้คุณขับ smooth แล้วก็เป็นรถที่เดินปลายเนี่ยดีมากนะครับช่วงตั้งแต่รอบ อาร์ พี เอ็ม ที่ สี่พัน ถึง แปดพัน เนี่ยจะช่วงที่รถคันนี้ทะยานนะครับเขาเรียกว่าม้าตีนปลายนุ่มและแรงนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของ Mercedes เลยเรื่องของเครื่องยนต์นะครับต่อมาเรื่องของ เอ่อ material นะครับถ้าคุณนั่งเบนซ์เนี่ยคุณจะรู้สึกได้ถึงข้อเลย จะไม่มีเสียงลมเข้านะครับเพราะว่า จะเป็นพวกประตูก็ดีนะครับฟองน้ำก็ดีต่างๆเนี่ย เขาจะ ทำการซับเสียงเนี่ยได้ดีมากนะครับซับเสียงตัวนี้ว่า ไม่ให้ลมจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาเลยนะครับเพราะคุณขับเนี่ยคุณรู้สึกเงียบนะครับแล้วตัวโช้คอัพเนี่ยจะเป็นโช้คแกนใหญ่นะครับตัวนี้เพราะว่าเขาผลิตที่เยอรมันเนี่ย ทำออกมาให้ชาวต่างชาติเนี่ยใช้ มันจะเป็นอะไรที่สำหรับคนที่ค่อนข้าง น้ำหนักเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยอย่างเราใช้เนี่ยบอกได้เลยว่าสบายมากนะครับ แล้วก็ แป๊บนึงนะ โอเค overall overall ของรถเบนซ์นะครับผมก็บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์อัตราเร่งดีรอบตีนปลายเงียบนุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็น character ของรถยี่ห้อนี้ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่ายี่ห้ออื่นที่แตกต่างกันจะเป็นยังไงบ้างนะครับในวันอื่นผมอาจจะแนะนำ บี เอ็ม Jaguar Land Rover ต่างๆนะครับ ส่วนข้อแนะนำนะครับว่า ซื้อเบนซ์ ให้ดูยังไงนะครับ ในการซื้อรถเบนซ์เนี่ยมีอยู่สองที่นะครับที่ที่หนึ่งคือ รถที่นำเข้า จาก Grey Market นะครับที่นำเข้าตามแบบสามสิบสองเนี่ยคำว่าแบบสามสิบสองคือนำเข้าทั้งคันนะครับกับอีกประเภทหนึ่งคือนำเข้าโดย เบนซ์ไทยแลนด์นะครับซึ่งเบนซ์ไทยแลนด์เนี่ยร้อยละเก้าสิบจะเป็นรถประกอบในนะครับสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ข้อที่หนึ่งมาบอกเลยว่าคุณภาพรถไม่เหมือนกันนะครับเคยเล่าให้หลายๆคนฟังแล้วว่ามันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนยังไงนะครับ เอ่อ เรื่องของ วัตถุดิบที่ใช้การผลิตเสียงคุณภาพนะครับสิ่งที่แตกต่างกันผมว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน เบนซ์ประกอบในข้อดีคือจะมี warranty เข้าศูนย์ได้นะครับแต่ว่า material ที่ใช้คุณภาพอาจจะต่ำหน่อย option ช่องที่กดกดกดเนี่ยก็อาจจะมีน้อยกว่าเบนซ์ตัวนำเข้านะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับส่วนตัวผมผมชอบเบนซ์นำเข้านะครับผมว่ามันขับแล้ว ให้ความรู้สึกเป็นเบนซ์ดีนะครับแต่บางคนอาจจะเอ้ยชอบเบนซ์ประกอบในมี warranty ก็แล้วแต่ชอบว่ากันไปแต่ทั้งหมดแล้วผมบอกได้เลยว่า Mercedes-Benz เป็นรถที่น่าสนใจมากๆนะครับ ผมมาทวนนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการตอบปัญหาเช้านี้กับบอ TNP Car นะครับวันนี้เราพูดถึงประวัติของ Mercedes-Benz ปี หนึ่งแปด หกหก นะครับโมเดลเนี่ยมี main หลักเป็น C Class E Class S Class แล้วก็จะมีรุ่นย่อยที่เกิดขึ้นมา ซี แอล เอ จี แอล อี นะครับรวมถึง เอ เอ็ม จี จี ที นะครับว่ามีรุ่นไหนมั่งเบ็ดเสร็จประมาณเก้ารุ่นนะครับส่วนตัวสเปคนะครับก็ต้องบอกว่าแต่ละคันสเปคมียิบย่อยไม่เหมือนกันดูรถนะครับห้ามดูที่ราคาอย่างเดียวโดยเด็ดขาดนะครับให้ดูที่สเปครถด้วยเพราะสเปคเนี่ยเป็นตัวที่บอกคุณเลยว่าราคาเนี่ยคุ้มไม่คุ้มนะครับบางทีคุณซื้อมาปุ๊บมีหลายๆฟังก์ชันที่รถเพื่อนมีแต่รถคุณไม่มีนะครับ แล้วก็ นะครับจุดเด่นนะครับก็เป็นรถที่รอบอ่าเป็นรอบมาปลายมาต้นค่อนข้าง smooth นะครับเสียงเงียบนะครับ แล้วก็คุณภาพวัตถุดิบดีนะครับใช้ เขาเรียกว่าหนังทุกอย่างอย่างดีนะครับแล้วก็นุ่มเงียบนะครับข้อแนะนำก็บอกว่า ให้ศึกษาให้ดีก่อนว่าคันนี้เป็นนำเข้าหรือว่าเป็นรถประกอบใน warranty มีเหลือไหมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเรื่องของการจะซื้อรถเบนซ์คุณต้องเตรียมอะไรบ้างห้าข้อนะครับ